สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขยายข่าวครับถ้าผมจะถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมทราบหรือไม่ว่าโรคอะไรที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดต่อปี ก็คงจะหนีไม่พ้นโรคมะเร็งนะครับซึ่งเฉลี่ยแล้วนะฮะต่อปีตอนนี้ก็ประมาณกว่า ห้าหมื่น คนที่จะต้องสังเวยชีวิตกับโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นวิวัฒนาการทางการแพทย์ต่างๆก็พยายามที่จะหาทางรักษาโรคมะเร็งต่างๆที่เกิดขึ้นในคนนะครับวันนี้ผมมีหนึ่งทางเลือกนะให้คุณผู้ชมนั้นได้รับทราบข้อมูลนะครับก็คืองาดำโดยเฉพาะสารเซซามินที่อยู่ในงาดำนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้นอกเหนือจากมะเร็งนะครับเรื่องของข้อเสื่อมข้ออักเสบกระดูกพรุนก็สามารถที่จะช่วยด้วยนะครับค่ำคืนนี้ผมเลยไปพูดคุยนะกับนักวิจัยงาดำโดยเฉพาะเลยนะครับมาฟังท่านดูนะมาฟังข้อมูลดูนะครับว่าอาจารย์พูดแล้วมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนและมันช่วยได้จริงหรือไม่นะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับไปพบกับรองศาสตราจารย์ดรปรัชญาคงทวีเลิศครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณตินครับ
ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการขยายข่าวนะครับคำถามแรกนะฮะอาจารย์ครับ
ยินดี ครับผม
งาดำนี่มันรักษามะเร็งได้เหรอฮะ
ก็ผมจะตอบคำถามคำถามนี้ผมก็ต้องขออนุญาตถามกลับไป
ว่า
มีอะไรรักษามะเร็งได้บ้าง
หืม
มีอะไรรักษามะเร็งได้บ้าง
<laughs> มีก็มีเท่าที่ผมทราบแต่ไม่รู้จริงหรือไม่นะฮะก็มีพวก ถั่งเช่าพวกอะไรอย่างนี้ป่ะอาจารย์
ไม่มีอะไรตอนนี้เราแทบจะไม่มีอะไรรักษามะเร็งได้เลย แม้กระทั่งคีโมอะ
รักษาไม่ได้
คีโมบอกว่าหาย
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าก็ต้องกลับมาเป็นอีก
หายชั่วคราว
หายไปบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็กลับมาเป็นอีกตรวจไม่เจอเชื้อมะเร็งแต่มะเร็งมันก็กลับมาเป็นอีกแล้วเชื้อสายพันธุ์เดียวกันเลย
ฮะ อืม
ตอนนี้เทคโนโลยีหลายๆอย่างวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างเราเจอนะคุณตินนะว่า
ครับ
มันมีลักษณะที่เราเรียกว่า cancer stem cell คือเซลล์ต้นกำเนิดมะเร็ง ปัจจุบันคีโมแทบจะทุกอย่างเลย
ครับ
ไปรักษาเซลล์มะเร็ง
อืม
แต่ไม่ได้ไปรักษา
ตัว
ไอไอตัวไอตัวตัวพ่อเขาเรียกว่าตัวอะไรล่ะตัว cancer stem cell ต้นกำเนิดเซลล์มะเร็ง
อ่า ตัว ต้นกำเนิดอะว่างั้นฮะ
น่าสนใจไหม
อ่ะแล้วเราไป
คุณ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 ลองไปคุณลองคิดดีๆแล้วคุณไปถามคำถามนี้กับแพทย์
ครับ
มีแพทย์คนไหนบ้างที่บอกว่า คีโมเสร็จแล้วรักมะเร็งจะหาย
ไม่มีใครกล้ายืนยัน
ไม่มีใครกล้ายืนยัน แต่นี้ก็มีลักษณะของการรักษามะเร็งที่ให้ใกล้เคียงกับการหายมากที่สุด อันที่หนึ่งคือการผ่าตัด
ครับ
เจอก้อนก็ตัดมันออก
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยแต่เราก็ไม่ได้ตัดในระดับเซลล์นะ
อืม
คือตอนนี้เราต้องพูดกันระดับโมเลกุลระดับเซลล์ลงไปเลย
อืม
อันที่หนึ่งก็ตัดมันออก
ฮะ
อันที่สองมันยังไม่แน่ใจว่ามันจะเหลืออยู่หรือเปล่าก็ฉายแสงมัน
อืม
เอาฉายเอารังสีฉายฉายฉายเป็นคอก็ฉายที่คอ
อืม
เป็นที่ต่อมน้ำเหลืองก็ตัวก็จะดำเลยนะมันมันมันเบิร์น
ฮะ ครับ
อันที่สามคือการใช้คีโม
อืม
คีโมนี่ฉีดกับกิน
เป็นสารเคมี
เป็นสารเคมีเซลล์ตัวไหนที่มันแบ่งตัวเยอะๆที่มันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆจริงๆแล้วเซลล์มะเร็งเนี่ยมันก็คือเซลล์ของเราเองนี่แหละ
อืม
แล้วมันแบ่งตัวเยอะๆแบ่งตัวเร็วๆไอสารตัวนี้มันก็จะไปฆ่าเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆแต่ตอนนี้เซลล์ที่เซลล์ดีที่มันแบ่งตัวมันก็มีในร่างกายก็โดนด้วยผมเลยร่วง
ฮะ ก็โดน ฮะ
ผมร่วงคิ้วร่วง
ฮะ
วีคไปหมดเลย ใช่ไหมอันนี้ก็คือ side effect ของคีโม
ครับ
หนึ่งสองสามอันที่สี่ก็คือเขาเรียกว่าเป็นใช้หลายๆอย่างประกอบกัน
อืม
ใช้ targeted therapy ใช้ immunotherapy
ฮะ
ใช้สารที่ ร่างกายเรามีแต่มันน้อยมันสร้างน้อยเขาก็เอาออกมานอกห้องแลบแล้วก็เอามาใส่ในห้องแลบแล้วก็ สร้างมันเยอะๆแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปในร่างกายเรา
ครับ
นะฮะก็น่าสนใจอันสุดท้ายเลยไม่มีความหวังอะไรแล้วก็คือเขาเรียกว่า alternative medicine
อืม ทางเลือก
alternative medicine นี่ ทางเลือกสุดท้ายหมอบอกว่า กลับไปที่บ้านเถอะไปจัดการ
อืม
ไปจัดการกับชีวิตตัวเองได้เราเจอเคสแบบนี้เยอะมากนะฮะเช่นคุณเกรียงไกรเนี่ย
อืม
มีก้อนมะเร็งที่คอเยอะใหญ่มากเลย
อืมอืม
ผมก็ เขาเล่าให้ผมฟังบอกหมอบอกว่าไปจัดการชีวิตประมาณสามเดือน
อืม
ก็ต้องอยู่กับก้อนมะเร็งก้อนนี้เนี่ยใหญ่มากเนี่ยนะฮะ
ครับ
อยู่เป็นเดือนๆจนกระทั่งเพื่อนๆจัดเลี้ยงน้ำชาให้อะเลี้ยงน้ำชาให้คืออยากจะหาเงินให้สักก้อนหนึ่งแล้วก็ไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตแต่ปรากฏว่า
อืม
ก็มีทางเลือกของเราก็คือเจอว่า สมาชิกที่ที่ที่แนะนำไอ้สารสกัดงาเนี่ยนะ
ครับ
เอาไปให้กิน กินไอ้ก้อนนี้มันก็ค่อยยุบลงยุบลงยุบปัจจุบันไม่มีเหลือเลย น่าสนใจ
เพราะการกิน
เขาบอกเขาบอกผม
สาร เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้น
อ่าแต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อนะฮะผมเชื่อว่าผลจากการรักษาแต่เดิม
ฮะ
มันมีผล เนี่ยมันมีผลอยู่บ้างแล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วตัวนี้เข้าไปเสริมแต่นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปถึงว่าทำไมผมถึงมีความมั่นใจว่ามันเข้าไปเสริมได้เพราะว่าในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง
เอาแน่นอน science มันอธิบายได้
อธิบายได้หมดก้อนที่มันยุบลงผมถามบอกพี่เกียงไอ้ไอ้ก้อนนี้หนักเท่าไหร่หมอตัดทิ้งไปเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมันแตกแตกดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็ก้อนมันก็เล็กลงเล็กลงแล้วหายไป น่าสนใจไหมก้อน
ใหญ่มาก
เท่ากับลูกบอลเลยใหญ่มากอ่ะแล้วก็มันก็ค่อยหายไปหายไปหายไป
เราหายไป ทางนี้อาจจะ
ขบวนการ
ฮะ
ขบวนการตรงนี้น่าสนใจมากคือขบวนการที่แม้กระทั่งในวงการของการวิจัยเรื่องการรักษามะเร็งเนี่ยนะ
ครับ
เขาเขาคิดกันก็คือมะเร็งเนี่ยมันเก่ง
อืม
เก่งคือหมายความว่ามันมัน พอมันพอมันโตใหญ่โตปุ๊บมันต้องการอาหารเยอะใช่ไหม
ครับ
มันมันปล่อยสารตัวหนึ่งไปกระตุ้นเส้นเลือด เส้นเลือดที่อยู่ข้างข้างให้งอกเส้นเลือดมาที่ตัวมัน <laughs> ฟังตรงนี้ดีๆนะน่าสนใจมากพอก้อนมันเล็กแล้วมันค่อยๆใหญ่ปุ๊บมันก็กินอาหารเยอะ
อืม
มันก็ค่อยๆปล่อยสารตัวหนึ่งที่เรียกเราเรียกว่า วี อี จี เอฟ คือ Vascular Endothelial Growth Factor
อือฮึ
ส่งไปแล้วก็เส้นเลือดที่ใกล้ๆมันก็งอกงอกงอกเหมือนกับทำถนนมาหามัน เหมือนกับเราไปอยู่ในป่า
ทำเส้นทาง
เราก็ต้อง ทำเส้นทางเอาอาหารการกินเอาออกซิเจนเอาเลือดไปให้มันกินมันก็โตโตโตขึ้นเทคโนโลยีตรงนี้พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องตัดเส้นทางมัน
อืมไม่ให้ไปเลี้ยงมัน
ไม่ให้ไปเลี้ยงมันคือไม่ให้มีขบวนการ
ครับ
angiogenesis หรือขบวนการสร้างหลอดเลือดใหม่เกิดขึ้น
เพื่อที่จะไปเลี้ยงมันอ่า
เพื่อที่จะไปเลี้ยงมันตรงนี้
ตัดตรงนั้น
ตัดตรงนั้นตรงนี้ผมสนใจมากเพราะว่าได้มีการศึกษาในหลอดทดลองบ้างแล้วแล้วบอกว่าสารสกัดเซซามินจากงาเนี่ย
ฮะ
มันทำให้ให้ให้เซลล์ที่มัน move อะเซลล์ที่มัน move คือหมายความว่าก่อนที่มันจะทำเป็นหลอดเลือดขึ้นมา
ฮะ
เซลล์มันต้องไปรวมตัวกัน
ครับ
มันต้องมีขบวนการอะไรหลายอย่างเราศึกษาหมดละ
ฮะ
นะฮะอันนี้เราก็เลยมาคิดว่าเราน่าจะลองแสดงให้เห็นในภาพของชีวิต เราก็เลยไปเอาไข่ฟัก
อ่าฮะ
ไข่ฟักเป็นตัว
ฮะ
คือไข่ที่มันมีสองอย่างไข่ไข่ที่เรามาทำไข่เจียว
ครับ
ก็คือเขาเรียกไข่ลม
ครับ
กับไข่ฟักก็คือเดี๋ยวต่อไปมันจะกลายเป็นลูกเจี๊ยบ
ครับ
สักเจ็ดเจ็ดแปดวันเรามาส่องส่องไฟดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีการงอกของเส้นเลือด
อือฮึ
เราดูดน้ำจากไข่ฟักออกจำนวนหนึ่งแล้วใส่สารที่มะเร็งมันผลิตขึ้นมาเข้าไป เปรียบเทียบกับไอ้ตัวที่ไม่ได้ใส่
ฮะ
ปรากฏว่า เส้นเลือดมันงอกจริงๆมันงอกเยอะขึ้นจริงๆจากไอไอ
อ่า ไอ้จากเจ้ามะเร็งนี่แหละ อ่า
จากไอไอไอสาร
ไอ้เซลล์มะเร็งที่ใส่เข้าไป
ไม่จากสารที่ที่อะไรล่ะที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมา
มันทำอ่าโอเค
เราไม่ได้ใส่เซลล์มะเร็งนะ
แต่ใส่สารที่เซลล์มะเร็งมันปล่อยออกมาเพื่อที่จะสร้างถนนเส้นเลือดต่างๆใส่เข้าไปในไข่ฟัก
ถูกต้องถูกต้อง ใส่เข้าไปในไข่ฟักพอเอามาส่องกล้องดูเปรียบเทียบกับตัวแรกปรากฏว่าโอ้โหเส้นเลือดมันเพิ่มขึ้นเต็มเลย
อืม
แต่พอทำกลุ่มที่สามใบที่สามเนี่ยเราเอาสารจากเซลล์มะเร็งใส่ไปด้วย
ฮะ
แล้วก็เอาเซซามินซึ่งเป็นสารสกัด
จากงาดำเนี่ย
จากงาดำเนี่ย จริงๆแล้วทั้งงาดำงาขาวงาแดงมันมีหมด
มันมีหมดอ่ะ
ใส่เข้าไปปรากฏว่าเส้นเลือดมันกลับมาเหมือนเดิมคือมันไม่สร้างเส้นเลือดใหม่
ฮะ อืมอืม
มันก็เลยสามารถอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ไอ้ก้อนใหญ่ๆ เข้าใจใช่ไหม
ฮะฮะ
มันไม่มีอาหารกินเนี่ย
ครับมันก็ค่อยๆยุบ
มันมันก็ค่อยยุบอันที่หนึ่งอันที่สองจากงานวิจัยอีกอันหนึ่งที่ผมทำเนี่ย คืองานวิจัยที่ผมลองเอาแคปซูลเนี่ยไปให้คนกิน
ฮะ ครับ
แล้ววัดปริมาณของสารตัวหนึ่งเราเรียกว่าเป็น ไอ แอล สอง
ฮะ
ไอ แอล สอง เนี่ยที่อย.ที่อเมริกาให้การยอมรับเป็นยารักษามะเร็งขั้นสุดท้าย คือคุณหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ได้แล้วเนี่ยคุณต้องใช้วิธีการนี้คือฉีดที่ผมเล่าให้ฟังฉีดสารตัวนี้เข้าไปแต่โหมันเข็มละแสนสอง
อืม อืม โอ้โห
ในเมืองไทยนะ
ฮะ
เข้ามาแล้วเข็มละแสนสองแล้วต้องฉีดสามเข็มคนที่เคยฉีดเดินมาหาผมที่ห้องแลบ
ฮะ ครับ
พี่ซื้อให้สามีพี่ใช้
อืม
เข็มละแสนสองจริงค่ะอาจารย์
อืม
ปรากฏความคิดของผมก็คือว่า สารตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายเราแล้วมันสร้างขึ้นเอง
อืม
ทำไมเราไม่ใช้อาหารหรือใช้สารอย่างหนึ่งเมื่อเรากินเข้าไปแล้วไอสารตัวนี้มันสามารถไปกระตุ้นให้สารตัวนี้มันผลิตขึ้นเอง
แทนที่จะดูดออกมาข้างนอกแล้วไปเพิ่มข้างนอกแล้วค่อยฉีดกลับเข้ามา
ฉีดคำเข้าไป
แล้วก็สร้างในร่างกายเรา
สร้างในร่างกายแล้วตอนนี้สิ่งที่เราทำในร่างกายเราเนี่ยมันดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันมีเซ็นเซอร์
ฮะ
มันเหมือน air condition อ่ะเราตั้งไว้ยี่สิบห้าองศาถ้ามากกว่ายี่สิบห้ามันก็เหลือยี่สิบห้า
แล้วก็ทำงานอ่า
มันจะไม่มี overdose
อืม
คือคือมันก็จะเพิ่มไอ้เซลล์มะเร็งนี่มันเก่งเซลล์มะเร็งมันเก่งจริงๆมันกดภูมิต้านทานมันอะไรหลายอย่างพอเราพิสูจน์ตรงนี้ได้เราก็อธิบายได้ว่า
ฮะ
เราไปตัดเส้นเลือดสร้างใหม่ angiogenesis แล้วเราก็ ให้เซลล์ภูมิคุ้มกัน เขาเรียกว่าเป็นเซลล์ เซลล์เม็ดเลือดขาวที่เก่งมากในการที่จะไปทำลายเซลล์มะเร็ง
ฮะ
ให้มันทำงานได้เก่งขึ้น ซึ่งเราพิสูจน์ได้โดยการมีสาร ไอ แอล ทู มากขึ้นใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วเราก็เลยใช้อันนี้อธิบาย เราเราไม่สามารถอธิบายในตัวตนของคุณเกียงได้แต่อธิบายได้ว่าทำไมก้อนมันยุบลงโดยกระบวนการทางชีวเคมีในห้องแลบ สิ่งที่เราค้นพบไม่ใช่เป็นการค้นพบเฉพาะไอ้ไข่ฟักอย่างเดียว
ครับ
เราเจาะลึกลงไปเลยนะลึกลงไปในระดับภายในเซลล์ ภายในเซลล์เลยว่าไอสารที่มันปล่อยจากมะเร็งมาแล้วมากระตุ้นผิวบนผิวเซลล์แล้วส่งสัญญาณเข้าไปภายในเซลล์เนี่ยมันถูกยับยั้งด้วยเซซามินจริงๆซึ่งซึ่งกลไกนี้เป็นกลไกสำคัญกลไกระดับยา
ครับ
ระดับยาแปลว่าอะไรยาในปัจจุบันทุกอย่างเวลาจะไปออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะต้องอธิบายถึงกลไกภายในเซลล์
ว่ามันไปทำอะไร
เราทำวิจัยถึงระดับนั้นเป็นวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญาโท แล้วก็เป็นครั้งแรกจริงๆที่อธิบายได้
นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์
เออ
หรือยังไงครับ
ตายได้
นั่นหมายความว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ไปกินงาเยอะๆอย่างนี้เหรอฮะอาจารย์
เออเป็นคำเป็นคำถามที่ดีมากเป็น
หรือยังไงครับ อ่ะถ้าถ้าเป็นอย่างที่อาจารย์พูดด้วยความเคารพนะฮะอาจารย์ฮะ
กินดีกว่าไม่กิน กินดีกว่าไม่กิน ผมเชื่อว่ากินดีกว่าไม่กินแต่เยอะขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นอะไร เขาเป็นมะเร็งชนิดไหนก็เป็นรุนแรงขนาดไหนเขาเป็นขั้นตอนไหน อันสุดท้ายคือร่างกายเขามีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาไหม แต่ตอบคำถามคุณเมื่อกี้นี้ใช่
คือเจ้างาเนี่ยหรือเซซามิเนี่ยข้างในมันมีสารที่มีชื่อว่าเซซามิไอตัวนี้แหละฮะที่อาจารย์กำลังจะบอกผมกับคุณผู้ชมว่าไอตัวนี้แหละคือตัวที่มันจะไปช่วย
เซซามิน ตัวนี้แหละ ถูกต้องประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองจริงๆแล้วเนี่ยแคปซูลเราไม่ได้ทำจากผงงาอย่างเดียวไม่มีไม่ไม่ใช่มีเซซามินอย่างเดียวมันยังมีสารตัวอื่นๆอีก ที่ช่วยในลักษณะของ anti inflammation anti oxidative stress
อืม อืม
อะไรล่ะเอ่ออีกหลายอย่างเช่นสารในกลุ่มของแอนโทไซยานินจากรำข้าวแบบนี้นะครับก็เป็นสารที่ช่วยในการ
ฮะ ครับ
กระตุ้นสิ่งต่างๆในร่างกายด้วยแต่ตัวพระเอกจริงๆที่เราทำวิจัยตอนนี้คือเซซามินตัวเดียวเพราะเราทำวิจัยเรื่องเซซามินเรามีคำอธิบายเรื่องเซซามิน ว่ามีกลไกอย่างไร
อันนี้มันถือเป็นยาป่ะครับ มันคือยาหรือว่าเป็น
ไม่ใช่ยาครับเป็นอาหาร
เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกว่าโอเคมันคือ
ผมไม่อยากผมไม่อยากจะทำผมอยากจะใช้วิชาอีกวิชาหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่า nutraceutical
แปลว่า
nutraceutical แปลว่าการใช้อาหารในการดูแลสุขภาพหรือการใช้อาหารเป็นยา Nutra มาจาก nutrient
อือฮึ
ceutical ก็คือเกี่ยวกับยา
อือฮึ
pharmaceutical
อือฮึ
โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยแล้วผมอยากจะดูถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงแล้วถ้าคุณดูแลตัวคุณเองด้วยอาหารการกินเนี่ย ผมเชื่อว่าร่างกายคุณจะแข็งแรงมาก
อาจารย์ผมขอกลับมาที่เรื่องของ
งา
งากับคนที่อาจจะป่วย
อ่า อ่า
มะเร็งนี่คือมะเร็งทุกชนิดหรือเปล่าที่งาตัวนี้มันสามารถที่จะไปช่วยได้
ทุกชนิด ผมไม่ได้ทำในเซลล์มะเร็งทุกชนิดก็จริงแต่กลไกของมันเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็น เป็นลักษณะนั้นเนื่องจากเซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีลักษณะของ กลไกร่วมกัน ยกตัวอย่างเช่นการที่มันปล่อย วี อี จี เอฟ ออกมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับไม่ว่าจะเป็นรังมะเร็งลำไส้ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งปอดอะไรที่ไหนมันก็ปล่อยสารตัวนี้
กลไกเดียวกัน
กลไก วี อี จี เอฟ ออกมาเหมือนกัน ในการที่มันจะทำให้ angiogenesis เกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวงาไอ้ไอ้เซซามินเนี่ยมันก็จะไปช่วยบล็อกไอ้ช่วยช่วยบล็อกไม่ให้มันสร้างถนน
อ่า อ่า ใช่ ยังไม่ใช่แค่นี้นะกลไกของการที่ ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องการสร้างถนนการสร้างเส้นเลือดใหม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันยังไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องภูมิต้านทานแล้วเนี่ยมันยังทำให้เซลล์มะเร็งตายอีกด้วย เซซามินเนี่ย เราเอาเราเอามะเร็งเม็ดเลือดขาวมา
อืม
แล้วใส่เซซามินบริสุทธิ์เข้าไป ปรากฏว่ามันทำให้เซลล์เกิดกระบวนการที่เราเรียกว่า apoptosis
อือฮึ
apoptosis แปลว่า programmed cell death หรือแปลว่าโปรแกรมฆ่าตัวตาย
อืม
เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเราถูกโปรแกรมมา
อืม
ให้ตาย
อืม
เม็ดเลือดแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เม็ดเลือดขาวประมาณ สิบ วัน สิบห้า วัน
อืม
แต่เซลล์มะเร็งมันไปแก้โปรแกรม <laughs> โปรแกรมมันไม่ตาย มันเป็นอมตะ
อืม
เซลล์มะเร็งหรือเซลล์ลายที่เราทำการทดลองเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วไม่ตาย
อืม
ผมเคยมีเซลล์เซลล์มะเร็งที่ผมสร้างขึ้นมานะเซลล์มะเร็งกับเซลล์เม็ดเลือดขาวมามาฟิวกัน
ฮะ
ตั้งแต่สมัยผมเรียนปริญญาเอกอะ
ฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสองอะ
ยี่สิบ
สามสิบเก้าสิบสอง
ฮะ
ใช่ไหม ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีมันยังมันยังเจริญเติบโตอยู่จนทุกวันนี้
ยี่สิบกว่าปีอ่า ยังอยู่
แล้วอยู่แล้วเอาไปอมตะด้วยนะเอาไปแช่ใน liquid nitrogen มันฟื้นขึ้นมามันก็เป็นเซลล์มะเร็งอีก <laughs> มันไม่ตายแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาเซซามินใส่ไปในเซลล์มะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเราเรียกว่าเป็น เอช แอล หกสิบ
ฮะ
เป็นชื่อนะเป็นชื่อเซลล์มะเร็งเป็น
ฮะ
cell line หรือเซลล์มะเซลล์เซลล์มะเร็งตัวนี้มันยังไงมันก็ไม่ตายพอใส่เข้าไปโปรแกรมมันถูกแก้กลับมา
อืม
มันตัวมันเกิดกระบวนการ apoptosis หรือ
พอถึงเวลาก็ ตาย
ไปเลยแต่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยกลไกของเซซามินเนี่ยไม่ใช่ผมทำงานวิจัยคนเดียวนะ
ฮะ
ทั้งทั่วโลกเลยทำงานวิจัยแล้วก็พบจริงๆว่ากลไกเนี่ยมันทำได้หลายอย่าง anti inflammation
ฮะ
anti oxidative stress anti free radical ผมเจอเองว่าไปกระตุ้นภูมิต้านทานมีคนเจอว่าเป็น
ครับ
anti angiogenesis มีคนบอกว่าเป็น apoptosis induce apoptosis เยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่ไม่ใช่งานวิจัยที่ที่ผมทำคนเดียวแต่มีคนทำเยอะ
ทั่วโลก
เยอะมากเข้าไปดูใน
อืม
เอกสารได้เลย ทางวิทยาศาสตร์ได้เลย
มะเร็งนี่คือต้องเป็นมะเร็งแบบขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามได้ผลหมดเหมือนกันหมดหรือเปล่าครับนั่นคือคำถามที่หนึ่งคำถามที่สองถ้าไม่ได้เป็นมะเร็งกินกินตัวนี้กินงาไปบ่อยๆมันจะไปป้องกันการเกิดมะเร็งหรือเปล่าฮะนี่คือคำถามสุดท้ายสองคำถาม
คือ โอเค ครับผมคำถามที่หนึ่ง ทุกระดับไหมทุกชนิดไหมทุกชนิดไปแล้วใช่ไหมทุกระดับไหมเนี่ยในหลอดทดลองเนี่ยเราไม่มีการแยกแยกแยกขั้นของของของขั้นสุดท้ายระยะที่หนึ่งระยะที่สองเราไม่มี
อ่าฮะ อืม ครับ
ในหลอดทดลองมะเร็งก็คือมะเร็ง
อืม
ไม่มีขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง
อืม
ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองเนี่ยมันคือในคน
อืม
ในคนเริ่มเป็นระยะที่หนึ่งกระจายตัวระยะที่สองกระจายตัวไปอวัยวะอื่นๆระยะที่สามกระจายไปทั่วตัวระยะที่สี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะฮะ เรายังไม่ได้ทำถึงขั้นนั้น
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกคุณเกียงอย่างเงี้ยคุณเกียงไกรหรือบางคนเป็นมะเร็งเต้านมแบบเนี้ยนะฮะ
อ่าฮะ อืม
หลายหลายคนเป็น มะเร็งระยะสุดท้ายซึ่งซึ่ง ถูกถูก ระงับการรักษาแล้ว
อือฮึ
หรือ การรักษามาจนถึงกระบวนการสุดท้ายแล้ว
อือฮึ
ยังไม่ยังไม่หาย
อือฮึ
แล้วเราก็มาตอกตรงนี้เข้าไปนั่นคือแสดงแสดงว่าเป็นส่วนมากระยะสุดท้ายอ่ะ
ครับ ครับ
ที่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 เราเจอนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ระยะแรกล่ะ โดยกระบวนการเนี่ยเรายังไม่ได้ทำในห้องแลบ เหมือนว่าทดสอบทดสอบทดสอบอะไรเนี่ยเรายังไม่ได้ทำแต่จากหลอดทดลองเนี่ยเราพบจริงๆอย่าง anti angiogenesis เราพบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันน่าจะดูแลได้ค่อนข้างดี ถ้าสมมุติว่าเราเป็นระยะแรกเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่า
มาระยะสุดท้าย
นะ
อ่ะ
มากกว่าอย่างท้าย
ครับ
อันสุดท้ายคำถามที่สองแล้วกินแล้วป้องกันได้ไหม
ครับ
เราเขียนข้างกล่องผลิตภัณฑ์นะครับ
ว่า
ทุกชนิดของอาหารเสริมว่า ไม่สามารถป้องกันและรักษาโรคได้ อย.เขาฉลาดมาก <laughs> เข้าใจใช่ไหม
แต่ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังพูดคุยอยู่มันค้านกับสิ่งที่เขียนบนข้างกล่องนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องนะ <laughs> ถูกต้อง
แล้ว
เรา
แล้วแล้วอย่างนี้จะยังไงฮะ
แล้วอย่างนี้จะยังไงผมผมผมไม่ทราบ
ไม่สามารถ ป้องกันหรือรักษาโรคได้
ผมไม่ทราบ ใช่ครับผมไม่สามารถผมไม่สามารถบอกได้จริงๆท่านผมไม่สามารถ อธิบายได้มากกว่าวิทยาศาสตร์เนื่องจากว่าผมเป็นนักวิทยาศาสตร์
ฮะ
ผมก็บอกว่าใครจะมากินเนี่ยผมก็บอกว่าผมไม่สามารถรับรองได้นะ
ครับ
ว่าคุณกินแล้วคุณจะหายแต่วิทยาศาสตร์ที่ผมแสดงให้เห็นเนี่ยมันสามารถเกิดในลักษณะแบบนี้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 
เอาแล้วตั้งแต่ต้นรายการจนถึงตอนนี้สุดท้ายอาจารย์ได้พูดป่ะฮะว่ามันรักษามะเร็งได้
ครับผม ผมไม่ยังไม่ได้พูดเลย คุณสังเกตเห็นคุณสังเกตเห็นว่าผมยังไม่ได้พูดเลยว่ารักษามะเร็งได้เพราะว่าคำถามที่ผมถามคุณกลับไปก็คือมีใคร
อ่ะ
มีใครมีใคร
ครับ
มีใครยืนยันกับผมได้บ้างว่าเขารักษามะเร็งได้
ไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่มีแต่กำลังจะบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งแล้วเขากินเนี่ยไม่รู้นะเขาก็ดีขึ้นเออมีโอกาสดีขึ้น
ไม่มี มีโอกาส กินดีผมไม่กิน
ว่ากันไป
ว่ากันไปก็คือผมเป็นคนตรงและเป็นคนที่จะต้องบอกความจริง
ฮะ
ผมจะไม่คุยโตโอ้อวดว่ารักษาได้ไม่ได้ไม่ได้ผมจะบอกว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร
ครับ อือฮึ
วิทยาศาสตร์ทำให้คนฉลาดขึ้น
อืม
วิทยาศาสตร์อธิบายถึงกระบวนการต่างๆแต่คุณจะต้องระวังว่าหนึ่งคุณกินงาดำเนี่ยคุณจะต้องบดมันซะก่อนเพราะว่ามันแข็งมาก
ฮะ
กินเข้าไปคุณกินวันนี้พรุ่งนี้เช้าเจอในห้องน้ำ
ฮะ ต้องบดไว้ก่อนบด
บดบดอันที่สองคือต้องทำให้มันสุก สุกก็คือการคั่วหรือการ นึ่งการอะไรก็ได้
ฮะ
แต่ส่วนมากเราจะคั่วแต่เขาก็บอกว่า
ฮะ
กว่าถั่วจะสุกงาก็ใบงาจะไหม้ได้ง่ายมากเพราะว่ามันอันเล็กแล้วถ้าเกิดมันเป็นสีดำเนี่ยคุณไม่รู้เลยว่ามันไหม้หรือเปล่า
ฮะ
ถ้าเกิดมันไหม้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะมีปัญหา เรื่องเรื่องสารแทนที่จะเป็นประโยชน์มันจะกลายเป็นสารพิษแทน อันที่สามคือคุณต้องระวังเรื่อง เอ การปนเปื้อนของเชื้อยกตัวอย่างเช่นเชื้อรา
อืม
คุณตินเชื่อไหมคุณเอางามาเก็บไว้เนี่ยนะถ้าคุณคั่วหรือคุณบดมันเนี่ยนะให้มันแตกนะ
ครับ
ให้ให้ให้มันเป็นเป็นไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเม็ดงานะให้เป็นผงนะไม่เกินเจ็ดวัน
ผงอ่ะ ลาขึ้น
คุณอ่าคุณได้กลิ่นหืนเลยคุณได้กลิ่นหืนเสร็จคุณได้กลิ่นคุณตรวจเชื้อราเนี่ยทันทีเลย
เพราะฉะนั้นทางที่ดีคือกินผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากงาดีที่สุดง่ายสุด
ก็คุณสรุปคุณสรุปเอง
ไม่รู้ไงเอาสิ่งที่อาจารย์พูดไงครับมันฟังดูลำบากเหลือเกินก็เลยกินไม่
<laughs> ไม่รู้ไง ใช่ไหม ผมผมพยายามพูดจะพูดแบบนั้น
อ่านใจอาจารย์ออก
ดีเชื่อผมเถอะดีครับดีแต่ก็อย่างที่บอกคุณจะกินคุณก็ต้องเลือกกินดีๆแทนที่จะกินสิ่งที่มันมีประโยชน์เขาบอกไม่ควรกินวันหนึ่งเกินสี่ช้อนชาสี่ช้อนโต๊ะ
นะครับ ได้ครับ ครับ ครับ
ก็จะทำให้ท้องเสียได้
สี่ช้อนโต๊ะนะอาจารย์
สี่ช้อนโต๊ะ
ได้ครับ
จะกินงาเอางามาคั่วใส่น้ำเต้าหู้กินอะไรกินดีมากผลิตภัณฑ์ที่มีอะไรงาที่มีงาดีมากผมไม่ได้ทำวิจัยขึ้นมาเพื่อผลิตภัณฑ์ของผมอย่างเดียวไม่ใช่
ครับ
ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับความรู้จากงานวิจัยที่ผมเป็นข้าราชการ
ฮะ
ผมได้รับเงินภาษีไปเรียนหนังสือ
ครับ
แล้วก็มาสอนหนังสือให้กับพวกเราก็ต้องการเผยแพร่องค์ความรู้นี้
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะฮะได้ความรู้มากๆเลยนะฮะอาจารย์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
พักสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามขยายข่าว Round the World ครับ